วันนี้สมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซนเนี่ยประธานองคมนตรีแล้วก็อดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ยราชอาณาจักรกัมพูชานะฮะเดินทางมาที่บ้านจันทร์ส่องหล้าอย่างที่บอกวันนี้บ้านจันทร์ส่องหล้าเนี่ยกลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ครับ
เมื่อสิบเจ็ดปีเกือบยี่สิบปีที่แล้ว
อา
บ้านจันทร์ส่องหล้าเนี่ยอยู่ในข่าวเยอะมาก
ครับ
อืม
ถึงต้องมีบ้านต้องมีเรียกว่าตึกนักข่าวเลยอะ
แล้วก็มีแบบว่าคนจากทั่วโลกอะ
อืม
ฮะ
เดินทางมาอาคานุกะ
ใช่ครับ
ถูก
มากมาย
วันนี้ที่บ้านจันทร์ส่องหล้าเนี่ยนะฮะ อย่างที่บอก เป็นบุคคลสำคัญ
ครับ
ระดับ เอ อี ซี เลยอะ
อืม
อืม
เดินทางเข้ามาพบคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีโดยร่วมโต๊ะรับประทานอาหารกลางวันร่วมกันนะฮะแล้วก็ขอบคุณคุณทักษิณด้วยโดยสมเด็จฮุนเซนเนี่ยได้โพสต์ภาพร่วมเฟรมกับคุณทักษิณแล้วก็อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรเนี่ยภายในบ้านจันทร์ส่องหล้าโดยระบุว่าได้มาเยี่ยมคุณทักษิณที่กรุงเทพมหานครแม้ว่าจะป่วยแต่ก็ยังเป็นพี่น้องกัน
ครับ
นะครับเป็นสองอดีตนายกในวันนี้ได้พบกันแบบไม่มีการคุยเรื่องการเมืองแต่ชวนให้คำนึงถึงสามสิบสองปีแห่งมิตรภาพ
อืม
ที่อยู่ด้วยกันมา
ครับ
ตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง
ครับ
พร้อมกับขอบคุณคุณทักษิณและคุณอุ๊งอิ๊งที่เป็นเหมือนพี่ชายและหลานสาวสำหรับการต้อนรับในวันนี้
ครับ
โดยเปิดเผยว่าได้เชิญคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยไปเยือนกัมพูชาด้วย สิบสี่ถึงสิบห้า มีนาคมนี้ด้วยโดยหลายสำนักครับก็มีการย้อนความสัมพันธ์
อืม
ของคุณทักษิณกับสมเด็จฮุนเซนเนี่ยที่เป็นแขกคนแรกของบ้านจันทร์ส่องหล้ามิตรภาพอันยาวนานกว่า สามสิบสอง ปีฮะ
ครับผมโดยพนมเปญโพสต์นะครับก็รายงานว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณทักษิณแล้วก็สมเด็จฮุนเซนเนี่ยพบว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ก่อนที่คุณทักษิณจะเป็นนายกรัฐมนตรีก็เคยลงทุนเคเบิลทีวีในกัมพูชานะครับซึ่งเป็นช่วงที่สมเด็จฮุนเซนเนี่ยเป็นนายกได้เพียงแค่เจ็ดปีครับสิ่งที่ยืนยันความสัมพันธ์ของทั้งคู่ได้นะครับเป็นอย่างดีก็คือช่วงที่นายทักษิณเนี่ยหลบหนีคดีที่ดินรัชดาซึ่งสมเด็จฮุนเซนเองเนี่ยก็ยังคงเปิดเคยเปิดบ้านพักต้อนรับสหายคนนี้ด้วยครับ
ครับ อืม
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ครับสมเด็จฮุนเซนเนี่ยยังแต่งตั้งคุณทักษิณเนี่ยเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวแล้วก็เป็นที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจรัฐบาลกัมพูชาและยังปฏิเสธหนังสือขอตัวส่งผู้ร้ายข้ามแดนของประเทศไทยครับที่สำคัญนะครับในช่วงนั้นเนี่ยคุณทักษิณเนี่ยก็ยังเคยใช้พื้นที่ในกัมพูชาจัดเวทีปราศัยกับกลุ่มนปชที่ข้ามมาจากจังหวัดสระแก้วครับ
ใช่ครับผม เมื่อเดือนสิงหาปีที่แล้วนะครับยังมีการแชร์ภาพคุณทักษิณชินวัตรนะครับพบสมเด็จฮุนเซนนะครับในงานวันคล้ายวันเกิดของสมเด็จฮุนเซนนะครับเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคมปีที่แล้วครับก่อนที่คุณทักษิณเนี่ยจะบินกลับไทยนะครับวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งมีรายงานว่าครั้งนั้นเนี่ยมีเพียงคุณทักษิณและคุณยิ่งลักษณ์ที่เป็นบุคคลภายนอกได้ร่วมเข้าไปในงานเท่านั้นนะครับ
ครับอีกเรื่องที่สังคมยังคงตั้งคำถามอยู่ว่าสรุปแล้วคุณทักษิณเป็นอะไรเพราะจะต้องใส่เหมือนมีเอ่อดามคอ
ครับ ครอบคอ
อ่าฮะ
นะฮะแล้วก็มีเฟือกแล้วก็มีที่แขนอีก
เฟือกอ่อน ดามแขวนด้วย
ปรากฏคนที่ออกมาพูดคือคุณบรูคดนุพรปุณกันสสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคเพื่อไทยเขาแถลงถึงข้อสงสัยถึงอาการป่วยของคุณทักษิณฮะที่ปรากฏภาพเมื่อวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ว่ามีการใส่อุปกรณ์ดามคอแล้วก็เฝือกอ่อนที่แขนเนี่ยโดยบอกว่าที่ต้องใส่เฝือกอ่อนเนื่องจากเป็นโรคกระดูกคอเสื่อมโดยเป็นผลจากการตรวจผ่านเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ ที่โรงพยาบาลตำรวจทางแพทย์เนี่ยให้คำแนะนำว่าต้องผ่าตัดแต่คุณทักษิณเนี่ยขอเลื่อนการรักษาออกไปก่อนเนื่องจากมีหลายโรคที่รุมเร้าตามวัยของคนชราไปฟังเสียงพี่บุ๊กสักนิดนึงฮะ
ครับ
หลายท่านยังไม่ทราบครับท่านนายกทักษิณนั้นป่วยเป็นโควิดสามรอบครับ รอบแรกเป็นรอบที่หนักที่สุด ก็คือเป็นช่วงที่อู่ฮั่นกำลังระบาด เรียกว่าหนักถึงเข้าห้อง ไอ ซี ยู นะครับ เพราะฉะนั้น บอกท่านไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์จากที่มีภาพที่ท่านดามคอครับ ผมได้ คุยกับท่านหัวหน้าพรรคครับ ท่านนายกเองได้ เป็น โรคกระดูก คอเสื่อมครับ ภาพที่เห็นว่าท่านใส่ ที่ดามคอออกมาเนื่องจากว่าท่านมีโรค กระดูกคอเสื่อมนะครับ ส่วนการที่ท่าน คล้องแขนออกมานะครับ ผมได้สอบถามท่านหัวหน้าพรรคครับ ท่านอดีตนายกเป็น เรียกว่าเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยครับ นะครับ ซึ่งต้องได้รับการทำกายภาพหลังจากนี้ไม่ต่ำกว่าปีหนึ่ง ถึงจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติ
ครับ
อืม
ย้ำว่าโรคที่เกิดจากความชราเนี่ยและอาการป่วยทั้งหมดเนี่ยหายช้าเกิดจากระยะเวลาที่หกเดือนที่อยู่ภายใต้การควบคุมของกรมราชทัณฑ์นั้นไม่ได้ออกกำลังกาย
ครับ
จึงทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยอ่อนแรงไปตามวัยนะครับแล้วเร็วกว่าคนที่สามารถออกกำลังกายได้ยืนยันว่าช่วงเวลาที่คุณทักษิณชินวัตรนั้นอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจนั้นได้รับการผ่าตัดเส้นเอ็นมาแล้วเพื่อให้เส้นเอ็นเนี่ยกลับมาในอาการปกติจึงเกิดภาพที่ต้องคล้องแขนออกมาจากนี้ก่อนหน้าที่คุณทักษิณกลับไทยเนี่ยก็ได้ติดเชื้อโค
อืม
โควิด
วิดเนี่ยแล้วก็ป่วยอย่างกระทันหันสภาพปอดก็ไม่ปกติเหมือนคนทั่วไปเนี่ยแหละฮะ
ครับผมพี่บุ๊กนะครับยังทิ้งท้ายว่าเรื่องฝากเรื่องนี้เนี่ยไปถึงหลายท่านที่เป็นห่วงอาการของอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับท่านก็พยายามที่จะรักษาตัวให้กลับมาแข็งแรงอย่างเต็มที่ยังต้องพบแพทย์อยู่ตลอดเวลานะครับเพื่อให้อาการเหล่านี้เนี่ยทุเลาลงแล้วก็หวังว่าอาการของท่านเนี่ยจะกลับมาเป็นปกติให้เร็วที่สุด
ครับผม
ครับ
แล้วก็ผมทราบดีว่ามีคนทั้งชอบแล้วก็คนที่จับผิดนะอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับผม
ครับ
อา
อ่ะ
เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์ เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์ เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกอะมดดำเขาอยากจะพูด ทุกคนถ้ายังไม่รู้ เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือกแชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดโอ้